ผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้ว เป็นโรครูมาตอยด์ปวดตามร่างกายรักษาอย่างไรให้หายนะครับ การเป็นโรครูมาตอยด์หลังจากที่เราผ่าตัดมดลูกนะครับอาจจะผ่าตัดมดลูกอย่างเดียวนะครับหรือผ่าตัดรังไข่อย่างเดียวหรือยกออกไปทั้งยวงเลยนะครับก็คือทั้งผ่าตัดเอาทั้งมดลูกและรังไข่ออกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับอาจจะ2 ปี 3 ปีนะครับไม่นานนะฮะเราก็พบว่าเราปวดตามร่างกายอย่างยิ่งเลยแล้วเราก็ไปหาคุณหมอนะครับในที่สุดคุณหมอก็ วินิจฉัยนะครับว่าเราเป็นโรครูมาตอยด์ค่า rheumatoid factor นั้นเป็นบวกนะครับ สิ่งที่มัน ทำให้พวกเราทุกข์ทรมานก็คือความปวดนะครับความปวดนะฮะการใช้ชีวิตลำบากสุขภาพของคุณผู้หญิงนั้นเสื่อมโทรมอย่างไวเลยนะครับหลังจากที่เราผ่าตัดมดลูกออกไปแล้วนะฮะท่านใดที่กำลังฟังอยู่นะครับหมอก็ อยากจะบอกนะครับว่า นะครับมัน ตัวโรครูมาตอยด์หรือการปวดตามร่างกายนั้นมันรักษาไม่ยากเลยนะครับเหมือนเส้นผมบางภูเขานะฮะขอแค่ให้เราตั้งใจฟังนะครับที่มาของโรคเป็นอย่างไรแล้วรูมาตอยด์หรือการปวดตามร่างกายนั้น เราจะทำอย่างไรให้มันหาย ลดอาการปวดแบบวันต่อวันเลยนะครับโรครูมาตอยด์นั้นนะครับแม้ว่าทางการแพทย์แผนปัจจุบันนั้นคุณหมอจะรักษาตามอาการแต่แนวทางของ Mor-Aแพทย์แผนไทยนั้นมันสามารถรักษาให้หายได้เพียงแต่ว่าเราต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองนะครับองค์ความรู้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็อยากให้ทุกท่านตั้งใจฟังแล้วก็เอาความรู้ที่ผมสั่งสมมาเอาความรู้จากการที่รักษาคนไข้ในคลินิกนั้นเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยหมอไม่ห่วงห้ามนะครับหมอมาให้เป็นสาธารณะนะครับท่านไหนที่อยากสนใจมารักษากับหมอก็ติดต่อมาเป็นการส่วนตัวนะครับมันไม่ยากนะฮะมันไม่ยากเลยนะครับ การที่เราจะรักษาโรคให้มันหายนั้นนะครับเราเองต้องย้อนกลับไปดูที่มาของโรคเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่ที่ก่อนที่เราจะผ่าตัดตอนที่เราเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่นะครับและสุดท้ายเราผ่าตัดนะฮะแล้วมันก็ไม่จบนะครับจนมาถึงตอนนี้นะครับเราเป็นโรครูมาตอยด์ปวดตามร่างกายทุกทรมานนะครับ สิ่งที่ผมเจอในคนไข้นะครับก็คือถ้าเรามองไปดูที่ค่าเลือดของคนไข้เลยนะครับนะคนไข้นั้นจะมีภาวะเลือดค่อนข้างออกไปทางจางหรือภาวะเลือดจางนะครับเป็นเวลาติดต่อกันแล้วมีไขมันค่อนข้างจะปริ่มสูงหรือไขมันเลือดสูงนะฮะสองภาวะนี้เมื่อมันเกิดขึ้นกับร่างกายของเราโดยเฉพาะไอตัวค่าความเข้มเลือดที่มันค่อนข้างจางนี่แหละครับถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเป็นเวลานานติดต่อกันมันจะส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับโดยปกติภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับมันจะทำให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นกลับมาทำลายตัวเองนะครับถ้าในภาวะนี้ผมเองก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลนะครับเสียสมดุลนะฮะ ภูมิของเรานั้นนะครับถ้ามาทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อมันจะทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานั้นปวดอักเสบขึ้นมานะครับนะฮะถ้านานเข้านานเข้ามันก็กลายเป็นอะไรเป็นโรค รูมาตอยด์นะครับแรกๆนะฮะภูมิทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อนั้น มันจะมีลักษณะเป็นแนวโน้มนะแนวโน้มก่อนนะครับค่า rheumatoid factor มันยังไม่ขึ้นค่าการอักเสบยังไม่ขึ้นแต่เราจะรู้สึกปวดตามเนื้อตามตัวนะครับแต่พอระยะเวลานั้นผ่านไปนานๆเข้านะครับค่า rheumatoid factor มันจะขึ้นจนในที่สุดเรานั้นกลายเป็นโรครูมาตอยด์นะครับกลายเป็นโรครูมาตอยด์นะฮะแต่ตอนที่เรามีภาวะมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้อมดลูกซิสรังไข่นะฮะเราอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เป็นโรครูมาตอยด์ค่า rheumatoid factor ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ นะ ถ้าภูมิของเรานะครับมันทำลายตัวผิวหนังและระบบอวัยวะภายในของเรานะฮะในภาวะนี้ผมก็จะเรียกว่าร่างกายในภาวะเป็นภาวะร่างกายที่เสียสมดุลหรือร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เรียกว่า SLE หรือโรคพุ่มพวงนั่นเองนะครับมันก็จะเกิดการอักเสบภายในร่างกายของเรานะฮะ แล้วมันเกิดเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนงอกเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่ได้อย่างไรดอกคุณหมอจากที่เกิดภาวะร่างกายเสียสมดุลเกิดการแพ้ภูมิตัวเองขึ้นมาไม่ว่าจะทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อหรือผิวหนังและระบบอวัยวะภายในของเรานะ ในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับเราจะได้ยินคำว่าตัว rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ก็คือบริเวณไหนที่ร่างกายของเรานั้นมีการอักเสบร่างกายของเรานั้นจะสะสมไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับ ถ้า ฟอร์มตัวของไขมันในลักษณะของพังผืดที่ไปแทรกอยู่ตามมดลูกของเรานะครับผนังมดลูกของเรากล้ามเนื้อมดลูกของเราก็จะค่อยหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วร่างกายของเราอักเสบมดลูกมันก็อักเสบเช่นเดียวกันนะครับมันก็จะทำให้มดลูกของเรานั้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็มีการอักเสบมีการปวดหน่วงขึ้นมานะครับแล้วเมื่อไหร่ที่มดลูกของเราโตเริ่มโตขึ้นแล้วมันเป็นหน่วงไปถ่วง ไปตกที่ หย่อนลงมาที่ช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราก็จะกลายเป็นมดลูกหย่อนนะครับหรือ ถ้ารูมาตอยด์โนดนะครับหรือไขมันสะสมในลักษณะเป็นก้อนที่โพรงมดลูกของเราในเนื้อกล้ามเนื้อมดลูกของเราหรือภายนอกมดลูกหรือที่รังไข่ในลักษณะก้อนเป็นถุงน้ำเป็นซิสขึ้นมานะครับมันก็เกิดเป็น ที่มานะครับของการที่คุณผู้หญิงของเรานั้นได้ผ่าตัดนะครับเป็นที่มาของมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่นะครับมันก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวในที่สุดคุณหมอก็ ผ่าตัดออกไปนะครับผ่าตัดออกไปนะครับอันนี้ก็คือที่มาของการเกิดระบบ โรคระบบภายในของคุณผู้หญิงที่เป็น นำมาซึ่งให้เราผ่าตัดนะครับนะฮะ ในทางคลินิกเองนะครับในทางคลินิกเอง ผมเองนะครับพบว่าปัจจัยเร่งที่มันทำให้ ตัวระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานั้นมันอักเสบหรือ เป็นที่มาของโรครูมาตอยด์ในอนาคตนะครับก็คืออาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงนั้นเป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับอาหารแสลงนะฮะ เราจะทราบหรือไม่ทราบก็ตามแต่นะฮะเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรานั้น มีแนวโน้มเสียสมดุลที่มีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ SLE อยู่แล้วนะครับอาหารแสลงนั้นแม้แต่คำเดียวก็สามารถเร่งการอักเสบ ในร่างกายของเราได้นะครับอาหารแสลงก็อย่างเช่นนะครับปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่ธัญพืชนะครับพวกเนื้อวัวเนื้อควาย กุ้งหอยปูนะครับน้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลยนะฮะ นะครับอาหารแสลงนั้นก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะอาหารแสลง ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงของเรานะอาหารแสลงนอกจากที่เราทานเข้าไปแล้ว คนที่มีครอบครัวนะครับคนที่มีครอบครัวนะฮะ อาหารต่างๆที่คุณสามีของเราแฟนของเราทานเข้าไปนะครับร่างกายของเขาก็จะเอาผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจิเป็นสารคัดหลั่งต่างๆ เวลาที่ มีเพศสัมพันธ์ร่วมเพศกันนะครับก็ปล่อยเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงนะครับ ช่องคลอดของคุณผู้หญิงก็จะเก็บกักไว้แล้วก็ดูดซับเข้าไปใช้นะครับคุณผู้หญิงก็ได้รับอาหารแสลง2ทางเช่นเดียวกันนะครับจากที่เราทานเข้าไปแล้วก็จากคุณผู้ชายหรือแฟนของเรานะครับ นะฮะ นอกจากตัวอาหารแสลงนะครับเป็นปัจจัยเร่งที่สำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราอักเสบแล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่านะฮะตัวเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่เป็นเชื้อก่อโรคที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเรานั้นเขาก็จะไปกระตุ้นภูมิของเราให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับและ ตัวเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเขาจะสร้างสารพิษขึ้นมานะครับเขาก็จะไปกระตุ้นภูมิของเราภูมิในร่างกายของเราให้ทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะหลายท่านติดเชื้อไวรัสโดยตรงและหลายท่านต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งก็มีแล้วร่างกายรู้สึกว่ามันอ่อนแอตั้งแต่บัดนั้นเลยนะครับหลายท่านเลยที่เป็นคุณผู้ชายนะครับอายุแค่25หรือ30ต้นๆเอง พบว่า ร่างกายมันอ่อนแอมากกว่าเดิมทั้งที่เป็นคนที่แข็งแรงและออกกำลังกายถามว่าตัวเชื้อโรคเหล่านี้มีผลกับร่างกายของเราไหมมีผลนะครับมีผลนะฮะนะครับ อาหารแสลงนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอาหารที่เราทานได้ล่ะคุณหมอนะครับอาหารที่เราทานได้คือนะครับ หมูนะครับหมูก็ขอให้เป็นหมูเนื้อแดงหมูสันในหมูสดได้บ้างหมูนะครับปลาช่อนปลาทับทิม นะเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวนะฮะ เต้าหู้ถ้าเป็นแบบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวแบบนั้นไม่เอาหรือเป็นแพ็คที่แช่น้ำเราก็ไม่เอาให้เอาแบบชนิดที่เป็นหลอดสีขาวนะครับแบบนั้นเราจะปลอดภัยนะครับ โปรตีนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับให้ทานในสัดส่วน 60-70% นะครับ 60-70% นะฮะ นะครับส่วนผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชี แล้วทานในสัดส่วน 30-40% นะฮะ ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือก็ขอให้เป็นเกลือสีขาวเกลือดำเกลือชมพูนั้นหมอพบว่ามันแสลงนะครับก็อย่าไปทานกันนะฮะผลไม้ที่ทานได้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่งทาน 2-3 ชิ้นพอล้างปาก 2-3 ชิ้นพอนะครับไม่ต้องทานเยอะนะฮะนะครับเราเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะฮะนะครับ ตัวระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานะครับพอเราตัดไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาหลังผ่าตัดก็คือว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะครับค่าความเข้มเลือดของเรานั้นก็ยังค่อนข้างจางเหมือนเดิมไขมันเลือดของเราก็ค่อนข้างยังสูงเหมือนเดิม ตัวโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือ โรครูมาตอยด์นะครับมันก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าเราเอามดลูกรังไข่ออกไปเฉยๆแต่ตัวโรคมันยังคงดำเนินอยู่ไปเรื่อยๆจนในที่สุดมันรุนแรงขึ้นนะครับอาหารต่างๆเราก็ไม่ทราบว่าจะกินอยู่ยังไงอาหารแสลงเราก็ไม่ทราบเราก็ยังกินเหมือนเดิมอยู่ทุกวันนะครับจนในที่สุดเราก็ปวดตามร่างกายนะครับปวดตามร่างกาย แล้วก็ ไปหาคุณหมอนะครับบางทีก็มือนะครับมือคดมือหงิกกำมือไม่ได้ปวดตามข้อ <coughs> ปวดตามข้อตามข้อเล็กข้อน้อยปวดหัวเข่าต่างๆนะครับคุณหมอก็จะตรวจเลือดพอคุณหมอตรวจเลือดก็จะเจอนะครับหาค่า rheumatoid factor คุณหมอสงสัยนะครับคุณหมอก็เจาะดูค่า rheumatoid factor ก็พบว่าเป็นบวกนะครับเราก็ได้เป็นโรครูมาตอยด์นะครับมันก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับถามบอกว่านะครับอาการที่ เวลาที่เราเป็นรูมาตอยด์หรือ โรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับร่างกายของเรานั้นมีการอักเสบภายใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกจากที่เราปวดแล้วนะครับปวดตามเนื้อตามตัวปวดตามข้อต่างๆแล้ว ให้เราสังเกตนะครับว่าเรามักจะกระหายน้ำปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยๆมันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญลุกนั่งก็ลำบากแถมต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะครับไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าข้างในของเรานั้นมันเกิดความร้อนเหมือนมีไข้ต่ำๆนะครับตัวเราจะรุมๆเหมือนมีไข้ต่ำๆร่างกายของเรานั้นบังคับให้เรานั้นต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเยอะๆเข้าไปก็ดูดซับความร้อนเพื่อดูดซับความร้อนร่างกายก็ฉี่ออกดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกมันก็เลยเป็นวงเวียนวัฏจักรแบบนี้มันจะดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะฮะแล้วก็น้ำนะครับเขาจะไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอก็ทำให้ตัวอุจจาระของเราแข็งก็เกิดเป็นอาการท้องผูกขึ้นมานะครับ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มน้ำน้อยดื่มน้ำไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียด เราจะเกิดแผล ในปากบ่อยๆนะครับเกิดแผลในปากบ่อยหรือบางทีที่เคยเจอนะครับจะแทบจะว่าตลอดเวลาก็ว่าได้นะครับพวกฟันพวกเหงือกพวกอะไรต่างๆเนี่ย พวกในบริเวณปากเรานะ รู้สึกว่ามันจะไม่สบายนะฮะมีแผลตลอดเลยนะครับ อาหารต่างๆที่มีรสเผ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพวกเครื่องเทศต่างๆที่มีฤทธิ์ร้อนเมื่อก่อนตอนเป็นสาวนะครับสาวๆเนี่ยเราทานได้แต่พอเราเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมานะฮะเราจะทานไม่ค่อยได้มันจะรู้สึกว่าเผ็ดร่างกายของเราจะไม่รับเลยนะครับแต่กลับมาทานจืดมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่ มันเกิดขึ้นพร้อมกับตัวอาการปวดการติดข้อปวดอะไรต่างๆนะครับ ถามว่านะครับถามว่าถ้าเราปล่อยไว้มันจะเป็นยังไงนะครับโรคมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเราก็จะทรมานนะครับมีคนไข้เยอะเลยมาปรึกษาหมอ ท่านไหนที่ตั้งใจรักษามันก็หายไปได้นะครับ แล้วถามว่า Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นมีแนวทางในการรักษาอย่างไรที่จะทำให้ความทุกข์ทรมานนั้นมันหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ ผมเองก็มียาแพทย์แผนไทยนะก็คือยาชุดแรกก็เป็นยาชุดปรับสมดุลที่จะไปหยุดภาวะการอักเสบภายในร่างกายของเรานะครับหยุดภาวะการอักเสบในร่างกายของเราให้หมดไปนะครับยาชุดแรกก็คือเป็นยาชุดปรับสมดุลนะครับใช้เวลาคอร์สเนี่ยประมาณ33 วันถึง 35 วันนะครับยาบางตัวก็เลยไปถึง 40 วันนะฮะ พอเราใช้ยาชุดปรับสมดุลไปแล้วเราก็ใช้ยาชุดฟื้นฟูต่อไปนะครับมันก็จะทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดเราดีการอักเสบลดลงนะครับสมุนไพรหลายๆตัวก็มีพฤกษเคมีหรือสารสำคัญในการยับยั้งพวก เซลล์ของเนื้องอกของเนื้อร้ายนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะในตัวสมุนไพรนะครับเราก็ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากยานะครับยาก็ทำหน้าที่ของยานะฮะแต่ที่สำคัญก็คือนะครับคนไข้ต้องปรับการอยู่การกินนะปรับการอยู่การกินท่านใดที่ฟังมาตรงนี้นะครับเราอาจจะยังไม่มีความพร้อมเรื่องของปัจจัยในเรื่องของค่ายาไม่เป็นไรนะครับขอให้ท่านนะฮะปรับการกินใหม่ได้เลยนะครับปรับกินใหม่ นะครับขอย้ำอีกทีนะครับขอย้ำอีกทีท่านใดอยากจดก็จดได้นะครับ สิ่งที่เราทานได้คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาว หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูแดงนะครับ หมูสับได้บ้างนะโรคไม่ชอบหมู3ชั้นนะฮะเจอในคนไข้บ่อยเยอะเหมือนกันนะครับขณะเป็นคนไข้หมอจี้แล้วจี้อีก ชอบทานหมู3ชั้นร่างกายของเราไขมันเยอะแล้วร่างกายไม่ต้องการไขมันเพิ่มอีกนะหมู3ชั้นคอหมูหางหมูหนังหมูพวกนี้ไม่ต้องทานทานเข้าไปปุ๊บปวดทันทีเลยเพราะอะไรร่างกายมันล้นมันจะปวดนะฮะเต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับแบบแผ่นสี่เหลี่ยมสีขาวสีเหลืองไม่ต้องไปทานแบบแพ็คแช่น้ำก็ไม่ต้องไปทานนะครับเอาเฉพาะที่มาบอกนะก็คือนะครับ โปรตีนตรงนี้นะครับทานในสัดส่วน 60-70% 60-70% ผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับ เราทานในสัดส่วน 30-40% นะฮะปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือก็เป็นเกลือสีขาวเท่านั้นแบบสีดำสีชมพูไม่เอานะครับมันปวดฮะเครื่องปรุงคือ เกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ผลไม้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่งทานพอล้างปาก 2-3 ชิ้นก็พอหรือบางท่านจะไม่ทานก็ได้นะครับ นะฮะ แล้วข้าวเหรอคุณหมอข้าวขอให้ทานข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องข้าวสวยทาน2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง หลักการก็คือนะครับ หิวกินอิ่มหยุดไม่ได้ให้อดหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้อดนะครับกินกี่มื้อก็ได้ไม่หิวเราไม่ต้องทานนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่การปรับกันอยู่กันกินนะครับเราไปทำได้เลย นะครับแล้วนะครับทำไมหมอไม่พูดถึงเรื่องแป้งอย่างอื่นล่ะคุณหมอนะครับดีมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวไรเบอรี่ข้าวกล้องนะครับ ข้าวเหนียวไรเบอรี่ข้าวกล้องในทางคลินิกพบว่าแสลงนะครับแสลงนะฮะ นะครับแป้งน้ำตาลอย่างอื่นกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชอื่นๆขอให้งดนะครับง่ายสุดก็คือเน้นเฉพาะ จำเฉพาะที่หมอพูดให้ทานเท่านั้นว่ากินอะไรได้บ้างจำแค่นั้นพอนะครับกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชงดนะครับงดนะฮะนะครับ นะฮะ แล้วก็ <coughs> นะฮะสิ่งที่หมอให้ทำแบบนี้กินแบบนี้มันดีขึ้นอย่างไรล่ะคุณหมอนะครับมันดีขึ้นอย่างไรมันทำให้โรครูมาตอยด์ของเราหายได้ยังไงล่ะคุณหมอ นะครับหลายท่านก็คงอาจจะสงสัยนะฮะทำไมนะครับ ถ้าเราไปดูในเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับ การที่เราทานอาหารกลุ่มโปรตีนเข้าไปในร่างกายของเรานะฮะร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยโปรตีนได้หน่วยเล็กที่สุดก็คือกรดอะมิโนขึ้นมากรดอะมิโนนะฮะส่วนผักนั้นก็ให้ตัวไฟเบอร์และวิตามินนะครับวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor ร่างกายของเรานั้นจะเอากรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเราทำงานร่างกายของเรานั้นก็สังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนที่ได้ก็จะ <coughs> ไปผลิตไปเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่โปรตีนทำหน้าที่หลายท่านนะไม่ว่าหลายท่านนะทุกท่านเลยที่ทำตามแนวทางนี้นะครับความเข้มเลือดของคนไข้เราจะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความเข้มเลือดจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากที่เรามีภาวะเลือดจางหรือเลือดค่อนข้างจางฮีมาโตคริตฮีโมโกลบินมันจะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหน้าตาผิวพรรณเราก็จะเริ่มดีขึ้นสดใสขึ้นสดใสขึ้นนะครับนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับการปวดมันจะลดลงนะครับหัวใจของโรครูมาตอยด์ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ที่เราจะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องเลือดจางให้ได้นะฮะแก้ปัญหาเลือดจางยังไงก็คือกินตามเฉพาะที่ Mor-A บอกเท่านั้นนะครับทานเข้าไปทานไปเรื่อยๆหิวกินอิ่มหยุดไม่อดนะครับความเข้มเลือดของเราก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ การที่เราทานข้าวน้อยทานข้าวสวยแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงนะครับส่วนแป้งน้ำตาลอื่นเราไม่ทานนะครับการที่เราลดปริมาณแป้งน้ำตาลลงนะครับในที่สุดนะฮะร่างกายของเรานั้นก็จะข้ามมาเอาตัวไขมันที่เป็นพลังงานสำรองไขมันที่อยู่ตามกล้ามเนื้อในผิวหนังในเซลล์ตับของเราในตามหลอดเลือดของเรานั้นนะครับร่างกายของเรานั้นจะมาเอาไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นออกไปเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับออกไปเผาผลาญเป็นพลังงานไขมันในตัวของเราจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะครับเลือด น้ำเลือดนะครับ สารอาหารต่างๆที่อยู่ในเลือดของเรานั้นก็จะไปเลี้ยงก็จะเข้าไปหัวใจหัวใจก็สูบฉีดได้ง่ายขึ้นหลอดเลือดเราก็โล่งขึ้นการไหลเวียนก็ดีขึ้นนะครับสารอาหารต่างๆที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนั้นก็ดีขึ้นไปตามไปด้วยทุกส่วนเลยมันจะถูกฟื้นฟูขึ้นมานะครับไขมันก็ออกไปความเข้มเลือดก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อนั้นแหละครับเราจะเริ่มปวดน้อยลงนะครับเริ่มปวดน้อยลงนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะฮะอาหารแสลงก็คืออาหารอะไรก็ตามที่ Mor-A ไม่แนะนำให้กินนั่นก็คือมันแสลงนะครับเรางดอาหารแสลงก็คืองดตัวที่จะไปกระตุ้นไม่ให้ร่างกายของเราปวดของเราอักเสบนะครับหลายท่านก็มาขอบคุณหมอในช่องYouTube คอมเมนต์นะครับว่าทำตาม Mor-A แล้วมันได้ผลจริงๆการปวดมันลดลงนะหมอก็ดีใจด้วยนะครับทำตามเอาความรู้ไป ของหมอไปใช้ได้เลย เราหยุดอาหารแสลงได้ก็คือเท่ากับหยุดการอักเสบได้แล้วยิ่งท่านใดที่ได้ทานยาด้วย นะครับยาก็ไปช่วยลดการอักเสบในเรื่องของยานะฮะหน้าที่ของยาเราก็หยุดเติมอาหารแสลงเติมไฟเข้ามาในกองไฟนะครับเติมน้ำมันที่จะเข้าสู่กองไฟ นะฮะมันอาการต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นแบบวันต่อวันเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเริ่มออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเช่นนะครับเราอาจจะข้อติดนะฮะเราข้อติดหรือมือไม้ไม่ดีไงฮะเดินไม่สะดวกข้อเข่าขัดนะข้อเข่าขัดก็มาจากรูมาตอยด์นี่แหละครับเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะฮะ นะครับ พอเราเริ่มออกกำลังกายได้อย่างเช่นปั่นจักรยานไฟฟ้าก็ค่อยเดินนะค่อยช่วยเหลือตัวเองแล้วก็อาจจะหาเวทมายกด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นเผาผลาญพลังงานนะครับหัวใจเราแข็งแรงขึ้นนะครับเลือดสูบฉีดดีขึ้นดีขึ้นความเข้มเลือดเพิ่มขึ้นอาการปวดจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะครับแล้วสิ่งที่มันดีนะครับหรือสิ่งที่ได้ประโยชน์ต่อก็คืออะไรบ้างครับก็คือถ้าเราทำแบบนี้ได้ปรับกันอยู่กันกินแบบนี้ได้โอกาสที่จะเกิดเนื้องอกเช่นเป็นที่เต้านมหรือแม้ทั้งที่ไทรอยด์หรือแม้ทั้งสมองหรือส่วนอื่นของร่างกายพวกเนื้องอกต่างๆเขาจะไม่เกิดขึ้นนะครับเขาจะไม่เกิดขึ้นถ้าเขาเกิดขึ้นอยู่แล้วเขาก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงฝ่อได้ในที่สุดนะครับเพราะอะไรไขมันมันถูกเผาผลาญเป็นพลังงานเรื่อยๆเรื่อยๆเข้านะครับร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนะฮะผมถึงบอกว่าตัวโรครูมาตอยด์เองนะครับมันสามารถรักษาให้หายได้เพียงแต่ว่าอะไรคนไข้นั้นต้องมีวินัยนะครับหมอจะย้ำเสมอนะครับก่อนที่หมอรับคนไข้มาหมอจะถามเลยนะครับว่าแนวทางของ Mor-A เนี่ยคนไข้เข้าใจไหมนะครับเข้าใจไหมหมอให้ทำอะไรบ้างนะครับเราอยากหายนะครับเราหวังผลสูงเวลาที่มารักษากันหรือมาฟังไล่ Mor-A ก็ตามนะครับนะหมอเข้าใจนะครับแต่นะสิ่งที่มันยากก็คือว่าคนไข้เข้าใจไหมว่าคนไข้ต้องทำอะไรบ้างนะครับหมอก็ทำหน้าที่ของหมอคนไข้ก็ต้องทำหน้าที่ของคนไข้เช่นเดียวกันนะครับ มันถึงจะเห็นผลได้ผลแล้วก็หายจริงๆนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่านะฮะท่านบ่นปวดทรมาน ไปนะครับมันก็เท่านั้นหากท่านไม่ทำ ไม่เอาความรู้ที่หมอไป ที่แนะนำให้ไปใช้และไม่ไปทำอย่างจริงจังนะครับคนอื่นเขาไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ปวดกับเราหรอกเขาเห็นใจแต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่รักตัวเองและไม่ลงมือทำนะครับหมอเป็นคนที่พูดตรงนะพูดตรงแต่จริงใจรักคนไข้นะครับรักทุกคนที่ เอาความรู้ไปใช้นะครับก็อยากฝากทุกท่านไว้นะครับว่าอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังนะครับอย่าหมดกำลังใจนะครับโรคนี้มันรักษาให้หายได้นะครับรักษาให้หายได้ถ้าเราลงมือทำจริงจังกับมันถามบอกว่าเห็นผลไวไหมคุณหมอนะครับหมอบอกได้เลยนะครับว่ามันจะค่อยๆเห็นผลแบบวันต่อวันไปเรื่อยๆนะครับวันต่อวันไปเรื่อยๆเลยนะครับก็อยากฝากทุกท่านไว้นะครับนะฮะ ท่านใดที่ ก็หวังว่านะครับไลฟ์นี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับท่านใดที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับ ผมเองก็ฝากท่านช่วยกด Subscribe นะกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือทาง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปยังบุคคลที่ท่านรักนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมอก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ